ศูนย์ค่ะศูนย์โอ้ยเยี่ยมเลย นี่พูดก่อนศูนย์ ศูนย์ ถ่ายการบ้านด้วยค่ะ ถ่ายการบ้านโอ้
No.
เอาไหนอีกสีไหนคะอันนี้สีดำ ใช่ไหม สีเหลืองสีเหลืองเขียนศูนย์ก่อน โอ้ ศูนย์พูดก่อนศูนย์ เอ๊ะไข่เป็นศูนย์ใช่ไหมคะเหมือนไข่ไหมคะ อีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึงเอาสีอะไรคะ สีฟ้าไหมสีฟ้า สีฟ้าไหม สีฟ้า อันนี้นี่เขียน กลมๆ เก่งจังเลย เยี่ยมเลยถูกแล้วลูกโป่งสีอะไร อย่าเลยเส้นนะคะนี่อย่าเลยเส้นตรงนี้นะอ่ะระบายเลยระบายเลย อ่ะมามาช่วยมามาช่วย อันนี้นี่มาช่วยนะ นี่อย่างนี้สวยไหมคะ นี่ระบายนี่ ระบายนี่ ไม่เอาเหรอเอาเปลี่ยนสีดีกว่า นี่
No.
ว้าวทำไมระบายนอกเส้น นี่ผมสีอะไรคะผมสีดำ ผมสีดำระบายอย่างนี้ ใช่ไหม ใช่ไหม ผมสีดำอันนี้นี่ระบายผม ให้เด็กผู้ชายคนนี้หน่อยค่ะอ่ะ ผมสีดำนี่ก็ผมสีดำเห็นไหม นี่ก็ระบายผม เยี่ยมเลย อย่านอกเส้นออกนอกเส้น ประมาณนี้ พอแล้วค่ะ อย่าพึ่งนะอ่ะคนนี้ด้วยคนนี้ด้วย มาจับให้ เยี่ยมเลย อ่ะลูกโป่งเอาสีอะไรดีคะลูกโป่งสีชมพูไหมสีชมพู สีชมพู นี่มีสีแดงด้วยนะ อ๋อลูกโป่งสีชมพูนี่นี่ระบายนี้ อย่างนี้อย่างนี้
Mm.
อ๋อ สีอะไรนี่สีเขียวไหมคะ สีทองไหม น้ำตาล อ้าวไม่นะนี่การบ้านของหนูหน้าเดียวค่ะหน้านี้อย่าพึ่งคุณครูเขายังไม่ได้สั่งนะคะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาหน้านี้เอาหน้านี้ก่อนหน้านี้ หน้านี้ มาช่วยอย่าพึ่งข้ามขั้นค่ะนี่เสื้อสีเหลืองนะ เสื้อสีเหลืองเสื้อสีเหลืองไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คุณครูสั่งหน้านี้หน้าเดียว เสียใจหนูอยากทำเพิ่มเหรอคะ ทำระบายอันนี้ให้หมดก่อนได้ไหมอ่ะ แล้วกระโปรงสีอะไรอ่ะเนเน่ นี่กระโปรงสีอะไรดีกระโปรง อ่ะสีเขียวดีค่ะ ใช่เลยสีฟ้า อ่ะสีเขียวไหม สีอะไรคะ โอ้ เลอะหมดแล้วค่ะ นี่มาระบายกระโปรงสีชมพู ช่วยเนเน่ด้วยเห็นเปล่า สวยไหม สวยเลยคนไหนเด็กผู้หญิง คนไหนเด็กผู้หญิงคะ นี่แล้วเด็กผู้ชายคนไหน นี่อีกคนนึงเด็กผู้ชายใช่ไหมคะ ไม่ใช่เหรอนี่ไงเด็กผู้ชายเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิง หนูจะทำการบ้านข้ามขั้นเหรอ อย่าเพิ่งนะอันไหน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 มีเด็กหนึ่งคนอันนี้เด็กหนึ่งคนอันนี้ก็เด็กหนึ่งคนใช่ไหมคะ อ๋ออย่าเพิ่งเนาะอ่ะการบ้านหนูเสร็จแล้วนะหน้าเดียวพอแล้วค่ะหนูจะทำเหรอ พอแล้วค่ะ เก็บแล้วเนาะ พอแล้วค่ะ เยี่ยมเลย